สามคำพูดที่ให้กำลังใจได้ดีมากๆเลยเนี่ย ก่อนไปฟังฝากส่งต่อกำลังใจนี้ให้ถึงคนที่เรารักและหวังดีด้วยนะ หนึ่ง วันนี้เป็นยังไงบ้าง บางทีคนที่เขากำลังพบเจอกับปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ที่ถาโถมเข้ามาในชีวิต และไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครไปปรึกษาใครเนี่ย เพียงคำถามสั้นๆนี้ ก็จะช่วยให้เขารู้สึกว่ามีคนพร้อมที่จะรับฟังเขา และทำให้เขารู้สึกดีขึ้นนะ สอง เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะ ทุกปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้น จะมากน้อยแค่ไหนก็ตาม มีผ่านมาก็ต้องมีผ่านไป แต่ขอให้อดทนและมีสติให้มากๆนะ และสาม ทำดีที่สุดแล้วนะ เมื่อคนรอบข้างเราเนี่ยรู้สึกผิดหวังหรือไม่ได้ตามที่ตั้งใจเนี่ย คำคำนี้คือกำลังใจอย่างดีมากๆเลยเนี่ย ที่จะช่วยดึงความมั่นใจของเขากลับมานะ ทำให้เขารู้สึกว่าเขาได้ทำเต็มที่แล้ว แม้จะไม่ได้ตามที่หวัง แต่ก็พร้อมที่จะตั้งใจสู้กันใหม่ และทุกอย่างจะต้องดีขึ้นแน่นอนนะ ฝากไว้นะ กำลังใจจากคนรอบข้างนี่แหละ คือพลังที่จะผลักดัน ให้สามารถฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ ลองนำไปปรับใช้กันดูนะ เจริญพร